ฮัลโหลสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พาเบิ่งเบิ่งนาข้าว นาดำจ้ะ เป็นไงพี่น้องงามบ่ ข้าวกำลังตั้งท้อง อันนี้ข้าวเจ้ามะลิจ้ะ ไฮ่นี่นาดำเด้อจ้ะ ให้เปรียบเทียบกันดูระหว่าง นาดำกับนาหว่าน ไฮ่นี่นาดำเด้อจ้ะและให้ ให้ข้างๆนี่ ให้ข้างๆนี่ ให้ข้างๆนี่คือนาหว่าน ให้พี่น้องเปรียบเทียบกันเบิ่งเด้อจ้ะ อันนี้นาหว่าน ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยขี้ไก่จ้ะ อันที่พี่น้องกำลังเห็นอยู่นี่คือนานาหว่าน ฝั่งทางนี้คือนาหว่าน เขียวขจี ชาวนาก็มีความสุขตรงนี้แหละ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง คันแท่ทองคำ <laughs> จากในหลวงในหลวงเพิ่นว่าเฮ็ดคันแท่ทองคำ ก็เลยลองเบิ่ง ลองดูเพิ่งปีแรก เห็นว่าชาวนา คันแท่นาเพิ่นขาดอยู่ คันแท่นาเพิ่นขาดเพิ่นก็เลย มาซ่อม ซ่อมแซมคันแท่นา เพื่อให้น้ำอยู่ค่ะว่าซั่นน้ำมันสิไหลหนีหมด มีแต่หญ้า ธรรมชาติบ่ได้ฉีดยาบ่ได้หยัง ขยันก็มาเอาหญ้า ชมบรรยากาศท้องทุ่ง ให้ภาพบรรยายด้วยจ้ะ ไฮ่นี่นาดำ พู้นเจ้าของนาเขาเจ้าซ่อมคันแท่นาอยู่พู้นน้ำรั่วจ้ะ อันนี้นาหว่าน ไฮ่นี่เป็นนาหว่าน ทีนี้ก็ จะดูคันแททองคำ คันแททองหญ้าจ้ะ เพิ่นเขาก็เริ่มเฮ็ด ปีแรกเขาก็ ปลูกมะละกอ แล้วก็ กล้วย บักฮุ่งแหน่กล้วยแหน่บักเขียบแหน่ แล้วก็ตะไคร้ ปลูกผสมกันไป อันนี้ข้าวโพดหวาน ทางนั้นข้าวโพดหวานหักกินแล้วจ้ะ เอามานั่นเบิ่งมันสิเป็นจั่งใดสิได้กินบ่เนี่ย มีตะไคร้มีกล้วย มีมีหญ้าพร้อม บ่ทันได้มีเวลามาเอาหญ้ายังเมื่อยอยู่ เวียกหลาย มีแต่งาน ก็เริ่มงานปีแรก งานการเกษตร เกษตรผู้เฒ่าจ้ะเฮ็ดไปตามเฮ็ดไปตามแรงเจ้าของนั่นล่ะ โอ้ใบหุ่งใบนี่คือจั่งเป็นหยิกๆงอๆจั่งซี้เป็นโรคบ่ ถิ้มซะ อันนี้ก็ปีใหม่ ปีปีแรกเราก็เริ่มเฮ็ด เป็นดอกแล้วจ้ะ คันแททองคำ คันแททองคำ มีต้นมะละกอ มีบักหุ่ง แล้วก็มีบักเขียบ อันนี้บักเขียบ อันนี้บักหุ่ง ปลูกผสมผสานกันไป เผื่อว่าอนาคตเราจะได้มีกิน ไม่ต้องซื้อเขา บ่ต้องหวังอิหยังหลาย หวังมีกินก็พอจ้ะ มีน้อยหน่า มีบักเขียบ เจ้าของมีกินบ่ได้ซื้อเพิ่นก็พอแล้ว เผื่อแผ่พี่น้องพร้อม เหลือจากหั้นมันหลายอีหลีเราก็จั่งหาขาย เหลือกิน เหลือให้พี่น้อง แบ่งปันพี่น้องล่ะ มันหลายอีหลีเราก็จั่งเหลือขาย อันนี้ก็ต้นตะไคร้จ้ะ อันนี้เป็นนามันนาโนนนาหว่านมันตายเบิดข้าวมันตายอะ อันนี้ข้าวหว่าน มันก็เริ่มปีแรกจ้ะ จากการเกษตร การเกษตรผู้เฒ่า เกษตร เกษตรที่ไม่ต้องใช้ทุนใช้แต่แรง เราเลี้ยงไก่เราก็เอาปุ๋ยขี้ไก่มาใส่ ตามกำลังเราหั้นล่ะ ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นจ้ะผู้เฒ่า ผู้เฒ่าเฮ็ดเกษตรเนาะจ้ะ จักสิเฮ็ดหยังก็มาเฮ็ดเกษตร ทางนี้ก็เป็นนา นาหว่านจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวคลิปหน้าอยากเห็นก็ค่อยกดติดตามเด้อจ้า การเกษตรเจ้าของเฮ็ดเอง เฮ็ดเองบ่ต้องใช้ต้นทุนอิหยังหลายใช้แต่แรง ใช้แรงงานตัวเองทุนก็ไม่มีอะไร ก็เรามีทุนก็คือก็คือแรงของเรานี่แหละ ทำแค่ไหนก็เอาแค่นั้นจ้ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ